สวัสดีครับกับสวัสดีแฟน เอฟ ซี ทางช่อง YouTube ชี้มวยเด็ดทุกท่านครับ กลับมาพบเจอกันอีกเช่นเคยนะครับกับผมออฟซี่ชี้มวยเด็ดนะครับเป็นการให้ทัศนวิจารณ์ข้อมูลมวยล่วงหน้านะครับศึกมวยไทยเจ็ดสีประจำวันอาทิตย์ที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับถ่ายทอดสดทางช่องเจ็ดสีเวลาเดิมบ่ายสองโมงครึ่งเป็นต้นไปณเวทีมวยไทยเจ็ดสีครับอาทิตย์นี้เป็นมวยไทยเจ็ดสีทั้งสี่คู่นะครับไม่มีมวยรอบปูนเสือนะครับก่อนที่เราจะไปให้ทัศนวิจารณ์ข้อมูลมวยล่วงหน้าไปอัปเดตคู่มวยกันก่อนนะครับ คู่แรกประจำรายการครับเสมอสิงห์ลูกเจ้าพ่อหลวงวังพบกับแพตตี้สอพงษ์อมรครับคู่นี้หนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์นะครับคู่สองก็เป็นเด่นสยามเหลี่ยมธนวัฒน์พบกับเดชพานุสอพงษ์อมรครับคู่นี้หนึ่งร้อยสิบสองปอนด์นะครับคู่สามเด่นพยัคฆ์ศักดิ์สตูลพบกับเพชรตาปีพิวผ้าใบครับเวทพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ส่วนคู่ที่สี่คู่เอกครับพรเสน่ห์สอภูมิพัฒน์พบกับเก้าล้านสอจอแดระยองครับคู่นี้เวทพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดปอนด์ฝากกันกดไลค์กดติดตามกด subscribe ทางช่อง YouTube กันด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปข้อมูลมวยจะได้เป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อไปกันด้วยฝากกดไลค์กดติดตามเพจ Facebook ชี้มวยเด็ดกันด้วยนะครับรวมลึกข้อมูลมวยเรทราคาครบวงจรนะครับอย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ก็เป็นการให้ทัศนวิจารณ์ข้อมูลมวยล่วงหน้านะครับเป็นการคาดการณ์เป็นการวิเคราะห์ก็อาจจะมีแพ้บ้างชนะบ้างก็อย่าเพิ่งว่ากันนะครับก็ถือว่ากดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานนะครับ ถ้าพูดกันถึงมวยไทยเจ็ดสีอาทิตย์ที่ผ่านมาเดี๋ยวแฟนมวยอาจจะคอมเมนต์ถามก็ได้ก็ผมก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันนะมวยช่องเจ็ดสีเนี่ยมีเสมอถึงสองคู่เลยเต็มที่เนี่ยเสมอคู่เดียวก็พอทนแล้วนะช่องเจ็ดสีเนี่ยน้อยมากนะครับที่จะเสมอสองคู่ก็ถือว่าในรอบหลายสิบปีเลยก็ว่าได้นะครับ ก็ถ้าพูดถึงถ้าถามในมุมมองผมคู่แรกที่เสมอกันเนี่ยกรรมการชูให้เจ้าปูตินเนี่ยชนะไปก่อนเนี่ย มวยเนี่ยเสมอได้นะครับเพราะว่ายกห้าเนี่ยเจ้า Facebook เนี่ยทำได้เยอะมาก มวยเนี่ยถ้าเป็นราชดำเนินเนี่ยผมเชื่อว่าอาจจะชูเจ้า Facebook เลยก็ว่าได้เพราะว่ายกห้าเนี่ยได้ทั้งยกเลย ส่วนคู่เอกเสมอกันไปโอ้โหวันนั้นเนี่ยผมอยู่ฝั่งเจ้าเพชรภูไทยอ่ะผมเล่นเพชรภูไทยผมยังมองว่าแพ้เจ้าอเล็กเลยนะนี่ในนี่เป็นมุมมองส่วนบุคคลเท่านั้นนะครับแต่ว่าก็ยังเขาเรียกว่า คือการตัดสินของกรรมการน่ะเราก็ต้อง เราก็ต้องเชื่อในการตัดสินของกรรมการนะแต่ถ้าในมุมมองผมสายตาผมก็ดูแพ้เจ้าอเล็กแหละครับเพราะว่าวันนั้นเนี่ยเจ้าเพชรภูไทยเนี่ยสามยกรับทั้งยกเร่งยกสี่ยกเดียวครับยกห้าก็ไม่มีอะไรไม่ได้อะไรมากเพราะนั้นเนี่ยถ้าดูตามตาก็แพ้เขาจริงครับแต่ว่ากรรมการให้เสมอก็ถือว่ารอดตัวไปนะครับ มาว่ากันที่ อาทิตย์นี้ครับอาทิตย์ที่สิบห้ามิถุนายนสองห้าหกแปด มาอีกแล้วครับมวยคนจัดเสมอสิงห์ลูกเจ้าพ่อหลวงวังครับพบกับแพตตี้สอพวงอมรครับคู่นี้หนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์ ฝ่ายแดงก็คือเสมอสิงห์ลูกเจ้าพ่อหลวงวังแฟนฉันบอลมหาชัยมวยสุรินทร์ครับซ้อมเกียรติเพชรอยู่กับทีมงานคนจัดยี่สิบปีหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรเป็นมวยขวาจังหวะฝีมือครบเครื่องครับอาวุธหลากหลายแต่ว่าเป็นมวยที่บางทีก็โดนไม่ค่อยได้เหมือนกัน ต้นๆเนี่ยอาวุธคมครับมีหมัดมีศอกลุ้นได้แต่ว่าเป็นประเภททำเขาได้เป็นพระเอกครับโดนบ้างก็เป็นผู้ร้ายเหมือนกัน แพ้คะแนนรักแสนสุขโชติบางแสนที่ช่องเจ็ดสีครับชนะทองพยัคฆ์สิทธิ์หลวงพี่น้ำฝนอาจอมโหดสิทธิ์หลวงพี่น้ำฝนขออภัยครับที่ช่องเจ็ดล่าสุดชนะคะน็อกยกสี่เจ้าซ้ายรัตนพอหอมกลิ่นที่ราชดำเนินวันที่สองมีนาคมที่ผ่านมา คู่ชกแพตตี้สอพงอมรครับหยกเพชรสอพงอมรหรือว่าเจ้าเพชรสองภาคเพชรหนองจิกมวยจากสตูลซ้อมอยู่ที่สงขลาที่สอพงอมรนะครับอายุสิบแปดปีหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตร เป็นมวยบู๊ครบเครื่องครับมีเตะยางอ่าเตะขาต่อยหมัดเจาะยางขว้างกระจกกล้าแลกกล้าสวนวงในแข็งแรง ชนะฤทธิชัยพอหอมกลิ่นที่ช่องเจ็ดสีครับแพ้ตะวันฉายวีเคเขาใหญ่ที่อ้อมน้อยแพ้เพชรบางโทงสอเดชพันธ์ที่สตูล เมื่อวันที่ยี่สิบแปดเมษายนที่ผ่านมา คู่นี้เปรียบเทียบกันไปแล้วครับถ้าพูดถึงกระดูกการผ่านมวยชื่อมวยเบอร์มวยนะ คือลึกๆแล้วเนี่ยเสมอสิงห์เนี่ยเขาจะดังมาก่อนชื่อมวยจะดีกว่าแต่หลังๆแพตตี้เขาก็มาต่อยอยู่ในศึกในสายของเกียรติเพชรในหลายไฟแล้วนะคืออยู่ในชุดของชุดเดียวกันนี่แหละพวกฤทธิชัยพอหอมกลิ่นพวก อ่าพวกเพชรบางโทงพวก คือจะต่อยอยู่ในชุดเดียวกันนี่แหละครับเวทร้อยยี่สิบห้า ร้อยยี่สิบหก ฝีมือความเป็นมวยอยู่ที่เสมอสิงห์แต่ว่าก็อย่างที่เราทราบกันเป็นอย่างดีอะเสมอสิงห์บางทีก็ดีใจหายครับไฟไหนมาไม่ดีเดี๋ยวโดนถักๆก็ยังนอนก็ยังมีคือเป็นมวยที่โดนไม่ค่อยได้นะครับแพตตี้เนี่ยเป็นมวยบู๊หนักแรงทุกลูกด้วยคือลุ้นได้ตลอด คู่นี้ส่วนตัวผมชอบที่แพตตี้สอพงอมรนะครับผมมองว่าซื้อลูกหนักลูกแรงลูกเตะขาลูกต่อยหมัดเสมอสิงห์ตัวนี้ก็ไม่ค่อยชอบของหนักของแรงอยู่ด้วยประเภทโดนไม่ได้นะครับ ชอบไปที่แพตตี้สอพงอมรครับส่วนคนจัดครับวันนี้คู่ขี้สูสีไม่กล้าชูแน่นอนเพราะว่ารอบอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยคนด่าทั้งประเทศอ่ะ ส่วนคู่ที่สองครับเด่นสยามเหลี่ยมธนวัฒน์ครับพบกับเจ้าเดชพานุสอพงอมร คู่นี้หนึ่งร้อยสิบสองปอนด์นะครับฝ่ายแดงก็คือเจ้าเด่นสยามเหลี่ยมธนวัฒน์หรือว่ากิติมวยไทย จากสงขลาครับซ้อมอยู่ที่กระบี่ที่ขุนศึกมวยไทยนะครับอายุสิบแปดปีหนึ่งร้อยหกสิบห้า เป็นมวยซ้ายจังหวะฝีมือครับตั้งรับจับทางดักเตะดักต่อยดักแทงมีนอกมีในครับอาวุธดูหลากหลายช่วงนี้ก็ฟอร์มสด แพ้เพชรแสนชัยกิจเมืองนนท์ที่อ้อมน้อยชนะเพชรเจียงไกลกิจเมืองนนท์ที่ราชดำเนินชนะคอรัมบาเบกคอมแพคที่นครราช นครศรีธรรมราชครับสิบพฤษภาคมที่ผ่านมา ส่วนคู่ชกครับเป็นเดชพานุสอพงอมรหรือว่าจ่ายุทธกองสืบหรือว่ารัตนพานุครับมวยสุราษฎร์ซ้อมสงขลานะครับ ที่สอพงอมรสิบเก้าปีหนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตรสูงยาวพื้นเพเป็นมวยเข่าประเภทเดินขวางเดินเสียบเดินค้ำเดินแทง เสมอเพชรประภาพรลูกบ้านใหญ่ที่อ้อมน้อยแพ้เยี่ยมยุทธปอมงคลอินทิราชดำเนินชนะเพชรประภาพรลูกบ้านใหญ่ที่สตูลครับยี่สิบแปดเมษายนที่ผ่านมา คู่นี้เปรียบเทียบกันไปแล้วครับถ้าพูดถึงฝีมือความเป็นมวยเนี่ยเด่นสยามเนี่ยดีกว่านะประเภทจังหวะฝีมือครบเครื่องเลยตีนซ้ายเนี่ยจัดจ้านนะครับส่วนวงในก็ต้องยอมรับเลยว่าเดชพานุตัวนี้ประเภทแข็งแรงมากๆมีลูกขวางนะครับขวางแล้วก็ฟันศอกอันตรายครับได้ลูกแข็งแรงได้เปรียบลูกเสียตีลูกปะทะท้ายๆนะครับคู่นี้ ส่วนตัวเนี่ยผมชอบที่เดชพานุสอพงษ์อมรนะครับล่าสุดต่อยกับเพชรประภาพรมาเนี่ยโอ้โหถือว่าต่อยเขาเรียกว่าลูกแข็งแรงวงในลูกขยันลูกตื้อลูกบดลูกบี้เนี่ยถือว่าใช้ได้เลยเพชรประภาพรสดๆเนี่ยเจ้าเดชพานุยังเอาอยู่นะครับเด่นสยามฝีมือความเป็นมวยดีกว่าครับต้นๆเนี่ยความเป็นมวยประเภทจุกจิกจกจากหลักเหลี่ยมเชิงชกดีแต่ว่าเสียสีเข้าไปแล้วเนี่ยผมมองว่าถ้าเดชพานุเดินขวางเดินจับวงในเมื่อไหร่ผมมองว่าได้เปรียบแน่นอนชอบที่เดชพานุสอพงษ์อมรครับจะชนะเด่นสยามเหลี่ยมธนวัฒน์ คู่สามครับคู่เอกอารองคู่เอกครับเด่นพยัคฆ์ศักดิ์สตูลพบกับเพชรตาปีผิวผ้าใบครับคู่นี้เวทพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ปอนด์ เด่นพยัคฆ์ศักดิ์สตูลครับมวยคนจัดครับซ้อมอยู่ที่เกียรติเพชรคนจากจังหวัดสตูลนะครับอายุยี่สิบสองปีหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตร เป็นมวยประเภทขวาครับจังหวะฝีมือตั้งรับจับทางดักเตะดักต่อยดักแทงวงในล็อกลัดมัดตีปั้มตีเหนียวหนึบแข็งแกร่งแข็งแรงนะครับ สามไฟล่าสุดครับมี อ่าชนะนอกยกสามพรวิเศษ พรวิเศษสอโชคมีชัยที่ช่องเจ็ดแพ้นอกยกสี่เพชรตาปีผิวว่าใบที่สงขลาคู่โจนในวันนี้ครับชนะคะแนนตะวันฉายวีเคเขาใหญ่ที่อ้อมน้อยครับสิบพฤษภาคมที่ผ่านมาคู่ชกเป็นเพชรตาปีผิวผ้าใบโรงเรียนกีฬาสุราษฎร์มวยสุราษฎร์ซ้อมอยู่ที่โรงเรียนกีฬาสุราษฎร์นะครับ ยี่สิบเอ็ดปีหนึ่งร้อยหกสิบแปดเซนติเมตรครับเป็นมวยซ้ายจังหวะฝีมือเตะซ้ายต่อยซ้ายหมัดศอกอันตรายหลักเหลี่ยมเชิงชกความเป็นมวยดีนะครับ สามไฟหลังสุด แพ้นอกยกสามครับพยัคฆ์สุรินทร์ เจ พี Power ที่วาลุมินีครับชนะกลยุทธ์สวนน้ำทานจิรีที่อ้อมน้อยแพ้นอกยกสามรุ่งเรืองเล็กนุ่มนิ่มเตียนมวยไทยที่อ้อมน้อยครับยี่สิบสองมีนาคมที่ผ่านมา คู่นี้เปรียบเทียบกันไปแล้วถ้าพูดถึงความสดสภาพร่างกายเด่นพยัคฆ์ดีกว่าเคยแพ้นอกมาก็จริงครับต่อยกันที่สงขลาครับความสดเนี่ยหกไฟเนี่ยเด่นพยัคฆ์เนี่ย น็อกไปสามนะครับแล้วก็แพ้น็อกหนึ่งชนะคะแนนสองนะครับส่วนเพชรตาปีสี่ห้าไฟหลังเนี่ยแพ้สามชนะสองครับ คู่นี้เคยต่อยกันเมื่อประมาณสักปีหกเจ็ดช่วงเดือนมิถุนายนก็ถือว่าเป็นปีแล้วนะครับ คู่นี้เนี่ยส่วนตัวผมชอบที่เด่นพยัคฆ์ศักดิ์สตูลนะผมมองว่าสภาพร่างกายดีกว่าอยู่ในเครือของทีมงานคนจัดครับวันนี้อาจจะแพ้หนึ่งชนะหนึ่งก็ได้มวยคนจัด เด่นพยัคฆ์ตัวนี้ถือว่าฝีมือจัดจ้านครับเคยแพ้นอกมาก็จริงแต่ผมมองว่าตีนนอกดีกว่าแพ้นอกยังมีในครับไม่พลาดโดนศอกเพชรตาปีหล่นวันนี้ผมมองว่าล้างตาได้ ส่วนคู่ที่สี่คู่เอกครับคู่นี้ก็คาใจกันมาที่ช่องเจ็ดสีนี่แหละครับก็เลยจับมาแก้มือล้างตากันใหม่ พรเสน่ห์สอภูวิพัฒน์พบกับเก้าล้านสจแดนระยองครับคู่นี้หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดปอนด์ พรเสน่ห์สอภูวิพัฒน์ครับขุนเข่าตังเมครับมวยนครศรีซ้อมสอภูวิพัฒน์ยี่สิบหกปีหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรนะครับเป็นมวยขวาเป็นมวยเข่าประเภทมีนอกมีในครับหมัดศอกอันตรายครับ แพ้คะแนนเฉียบขาดปอพงสว่างที่ราชดำเนิน แพ้มังกรเหล็กเปิ้ลนครที่สุราษฎร์แพ้สมิงเดช วันของโอม ดับเบิลยู เค โอ ที่นครราชสีมา สิบ พฤษภาคมที่ผ่านมา สามไฟแพ้รวด คู่ชกครับ เก้าล้านสจแดระยอง โรงเรียนตากสินระยองครับ มวยจันทบุรีซ้อมต่อสุรัตน์ ยี่สิบเอ็ด ปี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เซนติเมตรครับ เป็นมวยขวาจังหวะฝีมือตั้งรับจับทางดักเตะดักต่อยดักแทง วงในมีลูกขวางแล้วก็ฟันศอกอันตรายครับ แต่ว่าอาวุธหลักๆเนี่ยจะเป็นมวยฝีมือนะครับ ตั้งรับจับทางประเภทข้างเชือก ชานอกยกสามมังกรเหล็กเปิ้ลนครที่ราชดำเนินครับฟันศอกนะครับแพ้พรเสน่ห์สอวิพัฒน์ที่ช่องเจ็ด ชนะคะแนนสิทธิชัยสอเดชพันธ์ที่ช่องเจ็ดสีครับ ยี่สิบ เมษายนที่ผ่านมา คู่นี้เปรียบเทียบกันไปแล้ว ฝีมือความเป็นมวยอยู่ที่เก้าล้านสจแดนระยองนะครับโอ้โหถือว่าความเป็นมวยฝีมือดีกว่านะครับส่วนเจ้าพรเสน่ห์เนี่ยจะได้เรื่องเข่าในครับคืออยู่ที่ตัวบนนะถ้าตัวบนปล่อยตีก็มีลุ้นแต่ว่ารอบที่แล้วต่อยกันมาตัวบนก็ปล่อยนะแต่ว่าพรเสน่ห์ก็จะตีแทบไม่ได้เลยเก้าล้านวันนั้นแพ้เพราะว่าหนีเยอะจนเกินไป อาวุธมวย ฝีมือทรงมวยไม่เป็นรอง ถ้าดูอาวุธมวยล้วนๆเนี่ยผมมองว่าเก้าล้านดีกว่านะแต่ก็ก็อย่างว่าครับวันนั้นถอยน่าเกลียดจริงอ่ะก็เลยเขาเรียกว่ากรรมการก็ให้ตัวเดินนะครับให้พรเสน่ห์ชนะไปแบบ ถือว่าก็ต่อยดีนะต่อยดีในระดับของเจ้าเก้าล้านแหละแต่ว่าไฟล่าสุดต่อยกับสิทธิชัยเนี่ยโอ้โหถือว่า top form เลยครับติดตามมากๆสภาพร่างกายชั่วโมงนี้ถือว่าเสียเปรียบเจ้าเก้าล้านนะครับ ห้าไฟเนี่ยของเจ้าพรเสน่ห์เนี่ยแพ้สี่ชนะหนึ่ง เปรียบเทียบกันไปแล้วครับคู่นี้เจอกันมาก็ต้นๆเจ้าเก้าล้านสจแดระยองเนี่ยไปก่อนนะครับแต่ว่าราคาก็ไม่ถึงกับห่างหรอกเพราะว่าพรเสน่ห์ได้ตัวเดินเก้าล้านนี่ถอยหนีเยอะนะครับทรงมวยฝีมืออาวุธเนี่ยดีกว่าเห็นแต่ว่าติดทรงถอยประหยัดอาวุธเยอะไปหน่อยครับไฟที่เจอกันแต่ช่วงนี้ก็ถือว่าไฟล่าสุด เขาเรียกว่าแก้มาดีนะไฟล่าสุดก็ต่อยดีกว่าไฟที่เจอกับเจ้าพรเสน่ห์พรเสน่ห์ช่วงนี้ก็แพ้มารวดเลยครับผมชอบที่เก้าล้านนะชอบฝีมือความเป็นมวยทรงมวยแล้วก็มีศอกอันตรายด้วยนะครับผมมองว่าวันนี้ดีกว่านะครับพรเสน่ห์เดินจริงขยันจริงแต่ว่าวันนั้นเข่าก็ตีไม่ค่อยได้อาวุธไม่ได้อะไรมากได้แค่ลูกเดินลูกขยันนะครับส่วนตัวชอบเก้าล้านสจแดระยองจะชนะพรเสน่ห์สภูวิพัฒน์ครับ ชอบตามเห็นต่างส่วนได้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สรุปมวยชอบทั้งสี่คู่ในรายการนะครับคู่แรกชอบไปที่แพตตี้สพงอมรคู่สองชอบไปที่เดชพานุสพงอมรครับคู่สามชอบไปที่เด่นพยัคฆ์ศักดิ์สตูลคู่ที่สี่คู่เอกชอบเก้าล้านสจแดระยองครับส่วนสามดาวแล้วก็ห้าดาวเดี๋ยวรอหลังวันช่างมันชกกันอีกทีนะครับเดี๋ยวผมจะมาสรุปลงลึกรายละเอียดพร้อมน้ำหนักเนื้อตัวหน้าตาช่างช่วงเช้าให้แฟนมวยกันอีกรอบวันนี้ก็ถือว่าเอาทัศนวิจารณ์ข้อมูลมวยล่วงหน้าไปก่อนนะครับอาจจะมีแพ้บ้างชนะบ้างนะครับก็ถือว่าเป็นกำลังใจให้กันด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้าครับวันนี้จากลาไปก่อนขอบพระคุณครับ